คณะอนุกรรมาธิการด้านการจัดหางานและพัฒนาฝีมือแรงงานวุฒิสภา ลงพื้นที่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ไปศึกษาดูงานด้านพาณิชย์นาวี และหารือการยกระดับทักษะแรงงาน SME มุ่งเสริมศักยภาพการแข่งขันและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย คณะอนุกรรมาธิการด้านการจัดหางานและพัฒนาฝีมือแรงงานในคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภา ซึ่งนำโดยนายพิบูลอัดหฤหันปราการ รองประธานคณะกรรมาธิการ พร้อมคณะอนุกรรมาธิการและที่ปรึกษา ลงพื้นที่จังหวัดชลบุรี เพื่อศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการพัฒนาทักษะแรงงานไทย โดยในช่วงเช้านะคะทางคณะได้เข้าไปศึกษาดูงานที่คณะพาณิชย์นาวีนานาชาติ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา ซึ่งเป็นสถาบันหลักในการผลิตบุคลากรด้านการเดินเรือและอุตสาหกรรมทางทะเล รองรับการเติบโตของเศรษฐกิจในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ส่วนในช่วงบ่ายค่ะ ได้ไปหารือร่วมกับสหพันธ์สมาคมผู้ประกอบการไทยจังหวัดชลบุรี เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะแรงงาน SME เพื่อเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขัน และสอดรับกับทิศทางเศรษฐกิจยุคใหม่ โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของวุฒิสภา ในการผลักดันการพัฒนาฝีมือแรงงาน ทั้งในภาคพาณิชย์นาวี และกลุ่มผู้ประกอบการ SME อันเป็นรากฐานสำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน